สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไม่รู้จะหาอะไรกินอะไร เลิกงานมาเหนื่อยๆจัดไปเลยครับ เย็นๆ น้ำลำไยครับ ฟองฟอดเต็มเลย จัดไปหนึ่งกรุ๊ป เปิบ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 หวานเจี๊ยบ วันนี้ที่กินจะเป็นตำป่า แคบหมูเน้นๆนะครับ ที่ขาดไม่ได้อีกอันนึง ตัวนี้จะเป็นปากเป็ดทอดนะครับ ตบท้ายด้วยจิ้มจุ่มหมูนุ่มๆ และนี่ของสำคัญ ย่าง ย่างรวม ย่างรวม แจ่วขม บอกเลยร้านนี้สุดยอดมากครับ ว่าแล้วก็จดไปหนึ่งดอก ขมคือ เออ เหมาะเหมาะเหมาะ ไปครับ ทีนี้สั่งมากินวันนี้ นิดๆหน่อยๆ เปิดผ้าอบออกมาแล้ว ใส่ผักลงไป กัดขาว ผักบุ้ง เห็ด ใส่ลงไปเลย แล้วตามด้วยเนื้อหมู น้ำปุตะลาดตะลาดนะครับ ออกมาแล้ว ร้อนๆเลยครับ ตอนนี้หมูนุ่มๆ ตบท้ายด้วยน้ำจิ้มแจ่ว นี่ ออกมา ฝนจะตกนะครับ จัดไปเลยจิ้มจุ่ม มาลองให้ดู ดูสิครับ ร้อนไม่ร้อน ไม่สำคัญ แต่รู้ว่าควันออกปาก ตะล่านตะล่าน โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ตามด้วยคำที่สอง จดไปอีกทีครับผม